ตอนนี้ชูก็มาถึงที่น้ำตกตาดฟานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วผ่านทางกันนะคะว่า ระหว่างคนไทยกับคนลาวเขาจะเก็บเท่ากันหรือเปล่านะคะ ไปถามมาดูค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะคะ แต่ละคนว่าราคาประมาณเท่าไหร่ค่ะ สบายดี ค่าตั๋วผ่านทางคนลาวเขาจะเก็บคนละสามสิบพันนะคะ ถ้าเป็นคนไทยหรือต่างชาติเขาจะเก็บอยู่ที่คนละห้าสิบถึงหกสิบพันนะคะ
เจ็ดแปด เป็นดีเลย ตัวสิได้คือสิได้ไปอีก สิได้ดี
มันไปเรียนต่อบ่ อืม
มันเรียนอยู่เซกอง มันได้เรียน
ไปเรียนอยู่ยามนี้คือกัน
ออกจากหม้องนี้มือหม้องใด ตาดยืน อยู่ไกลปานใดบ่
สองกิโล
จากนี้ประมาณสองกิโล ตาดยืน จำปีเลยบ่
อยู่ฝั่งตรงข้าม
ต้องข้ามนี่เลยบ่ แล้วบอกอ่าถัดไปอีกมีอิหยังอีกถัดไปอีก กาแฟ กาแฟ อยู่อยู่ไกล
จ่ายค่าผ่านทางแล้วกำลังรอเอาบัตร หรือตั๋วเข้าไปในน้ำตกนะคะ เอาไปด้านนั้นเลยบ่จ๊ะ
โดย
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเราก็มาผ่านทางนี้นะคะ จะมีคนมาตรวจบัตรเราที่เราซื้อตะกี้นี้นะคะ
โอ๊ย <laughs> สองคน อันนี้เอานำบ่
ขาออกเป็นออกทางไหม
ทางไหน
ออกทางโตเลย
โดย ตรวจบัตรค่าผ่านทางเรียบร้อยแล้ว เราไปที่น้ำตกกันเลย ไปกันเลยค่ะ น้ำตกตาดฟาน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกดงหัวสาว น้ำตกคู่แฝดที่สูงที่สุดในแขวงจำปาสัก ด้วยความสูงกว่า หนึ่งร้อยสิบ เมตร เราไปดูกันเลยค่ะ ตรงด้านหน้าเขาจะมีเขียนป้ายไว้นะคะ น้ำ น้ำตกตาดฟาน สบายดีตาดฟาน บริเวณโดยรอบๆร่มรื่นดีนะคะ
สบายดีตาดฟาน ตาดฟาน
เย็นสบายค่ะ
ที่ลาวมันยังมีที่เที่ยวเยอะก็จริงอยู่แต่มันห่างกันหลายกิโลยิ่งยิ่งตรงท่าแขกเนี่ยยิ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ โอ้
หลายกิโลเลย
ไกลเลย
ห้ากิโล
น้ำตกตาดฟานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบสูงโบโลเวน ในเมืองปากซองนะคะ แขวงจำปาสักประเทศลาวนะคะ อยู่ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองปากเซและไม่ไกลจากประเทศไทยเท่าไหร่นักนะคะ น้ำตกตาดฟานแห่งนี้จะอยู่ที่ลาวใต้ของประเทศลาวนะคะ
แต่ว่าหม้อง zipline ร้อนแรง
จุดเด่นของที่นี่น้ำตกตาดฟาน อยู่ตรงที่เป็นน้ำตกสูงใหญ่มีลักษณะเป็นสายน้ำสองสาย ไหลลงมาจากหน้าผาสูงชันอยู่กลางหุบเขาค่ะ ด้วยความสูงกว่า สองร้อยสิบ เมตรค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปยังได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ดังอยู่ใกล้ๆนี้ค่ะ ลองคิดดูนะคะ สองร้อยสิบ เมตร ถ้าคิดยังไงคิดไม่ออก ลองเราเราลองเทียบกับตึกช้างบ้านเราดูนะคะ มีตึกช้างมีความสูง หนึ่งร้อยสอง เมตร ดังนั้นความสูงของน้ำตกคือเอาตึกช้างสองตึกมาวางต่อกันขึ้นไปนะ เขาเล่าให้ฟังมาแบบนั้นนะคะ เราไปดูกันค่ะ แล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าผานะคะ ตรงที่นั่งจิบกาแฟด้วย แล้วก็มองลงไปจะเห็นเป็นน้ำตกนะคะ สูงมากเลยค่ะ ถ่ายรูปไหมนู่นค่ะน้ำตกแล้วก็จะมีสายสลิงสำหรับเขาซิปไลน์นะคะ กิจกรรมที่ท้าทายและสุดระทึกที่มาถึงน้ำตกตาดฟานแล้วไม่ควรพลาดนะคะ คือบริการซิปไลน์ที่นี่นะคะ ข้ามน้ำตกตาดฟานระยะทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งสูงจากพื้นดินราวๆ ห้าร้อย เมตรเลยทีเดียวนะคะ น่า โห น่ากลัวมากเลยนะ โดยเขามีซิปไลน์ทั้งหมดราวๆ สี่ถึงห้าฐานค่ะ ข้ามไปมาระหว่างหุบเขาที่สูงใหญ่นี่นะคะ เขาจะมีแบบซิปไลน์แบบธรรมดา แบบนอนเปล และแบบนั่งจิบกาแฟด้วยนะคะ ซิปไลน์ให้เลือกในราคาเริ่มต้นที่เขาจะคิดประมาณ พันสี่ พันห้า หรือแล้วแต่นะคะ การบริการที่เราเลือกค่ะ ที่น้ำตกตาดฟานแห่งนี้ยังมีบริการอื่นๆด้วยนะคะ เช่นร้านกาแฟหรือรีสอร์ทของชาวบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ และเขายังมีบริการของฝากหรือร้านขายของตรงที่เราจอดรถก่อนเข้ามาข้างในนี่ค่ะ ขาออกไปก็ซื้อติดไม้ติดมือไปได้ค่ะ ตรงซิปไลน์ตรงนี้นะคะ ที่เขาโหนสลิงกันชาวต่างชาติชาวฝรั่งเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ
Or just the act of doing it?
คอยดูกันนะคะว่าเขาจะโหนสลิงกัน โดยแม่น้ำสองสายแห่งนี้ น้ำจำนวนมากจะไหลผ่านป่าเขาแล้วไหลดิ่งลงตรงหน้าผาสูงชัน เก้าสิบ องศาเลยนะคะ สูงมากๆเลยค่ะ เขากำลังจะ เอ่อ โหนสลิงซิปไลน์กันนะคะ เขากำลังซื้อตั๋วลงมาเรื่อยๆ โอ้ หวาดเสียวมากเลยนะคะ คนไหนที่ใจไม่ถึงอย่าขี่นะคะ เดี๋ยวหัวใจวายค่ะ มันสูงและชันมากๆเลยนะคะ ขนาดมองดูยังหวาดเสียวเลยนะคะ คนไหนที่ชอบความท้าทาย ถ้ามาถึงที่นี่แล้วต้องขี่นะคะ เดี๋ยวก็จะหาว่ามาไม่ถึงน้ำตกตาดฟานค่ะ อีกคู่ค่ะกำลังไปแล้ว นู่นไปแล้วค่ะ น่ากลัวมาก หวาดเสียว น้ำจำนวนมากไหลผ่านป่าเขาแล้วไหลดิ่งลงหน้าผาสูงชัน เก้าสิบ องศา สู่แอ่ง สู่แอ่งน้ำกลางหุบเขาเบื้องล่างนะคะ มีจุดชมวิวที่อยู่ต่างคนต่างละฟากกับตรงน้ำตกในระดับความสูงเท่าๆกันนะคะ ไปอีกคู่แล้วค่ะ แว๊บ หวาดเสียวมากเลยค่ะ มองจากตรงนี้สามารถชมวิวตัวน้ำตกในมุมสูงได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย วันนี้ฝรั่งมาเยอะนะคะ แล้วก็มีคนไทยอยู่เหมือนกันเห็นไหม เห็นซิปไลน์ไปแล้วนะคะ เยอะเลยค่ะ ฝรั่งนี่เยอะสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าฝรั่งปกติเขาก็ชอบแบบนี้อยู่แล้ว ดูความตื่นเต้นและความหวาดเสียวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูค่ะความสูงชัน ทั้งสูงทั้งชันมากๆเลยค่ะ มองลงไปข้างล่างค่ะ โอ้ หวาดเสียวมากๆเลยนะคะ น้ำตกตาดฟานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในแขวงจำปาสัก แถมยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามและร่มรื่นสุดๆค่ะ น้ำตกแห่งนี้อยู่ในเมืองปากซอง อยู่ใกล้ๆกับเมืองปากเซนะคะ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวเมืองปากเซแห่งนี้นะคะ เขาก็จะนิยมเดินทางมาชมความงามของน้ำตกตาดฟานที่นี่กันค่ะ น้ำตกก่อนที่จะไหลลัดเลาะตามป่าเขาก่อนจะลงดิ่งมาจากหน้าผาสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร สายน้ำมหาศาลที่ไหลลงสู่ด้านล่างทำให้เกิดเป็นละอองน้ำสีขาวกระจายทั่ว เป็นละอองน้ำสีขาวกระจายตัวไปทั่วหุบเขาเลยค่ะ ตัดกับความเขียวชอุ่มของพันไม้รอบด้านได้อย่างลงตัว หากกระทบกับแสงแดดก็จะเกิดเป็นสีรุ้งกินน้ำสวยงามมากๆเลยค่ะ ไฮไลท์ของการชมวิวน้ำตกตาดฟานนั้นจะขาดซิปไลน์ไม่ได้เลยนะคะ นับเป็นกิจกรรมสุดหวาดเสียวที่สาย adventure ต้องไม่พลาด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีอุปกรณ์ safety ให้อย่างดีเลยนะคะ เราก็จะได้เห็น zipline ข้ามน้ำตกตาดฟานในระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร สูงจากพื้นดินประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ แถมไม่ได้มีแค่โหนแบบธรรมดาเท่านั้นนะคะ ยังมีทั้งแบบนอนเปลและจิบกาแฟบน zipline ชมวิวด้วย ท้าความสูงกันให้สุดๆไปเลยจ้า สำหรับน้ำตกตาดฟานนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ อยู่ที่ลาวใต้ สปป.ลาวนะสำหรับใครที่สู้ความสูงไม่ไหวอยากจะมาชมวิวน้ำตกชิลๆบริเวณน้ำตกเขาก็มีร้านกาแฟคอยให้บริการเช่นกันนะคะ จิบกาแฟชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์เพลินๆแบบไม่ต้องไปลุยความหวาดเสียวเหมือนเขาก็สุดยอดมากเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่นี่เขาก็มีรีสอร์ทให้พักไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เรียกว่ามีบริการครบทุกด้านจริงๆค่ะที่นี่นะคะโดยรอบของน้ำตกตาดฟานเป็นป่าเขาที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆมากมาย มีจุดชมวิวให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวสวยๆค่ะ อีกด้านของน้ำตกซึ่งจะสามารถมองเห็นสักนะทัศนียภาพของน้ำตกตาดฟานได้ในมุมกว้างและสวยงามมากที่สุดเลยนะคะฝรั่งเยอะเลยนะคะ ฝรั่งชอบความท้าทายเยอะกว่าชนชาติอื่นนะคะ ที่มาขี่ซิปไลน์ค่ะหรือถ้าอยากจะสัมผัสกับความสวยงามของน้ำตกตาดฟานแห่งนี้กันแบบใกล้ชิดนะคะ ก็สามารถเดินลงไปยังตัวน้ำตกได้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าใครอยากผจญภัยก็ต้องเดิน ป่าเข้าไปค่ะ เดินเท้าหลายชั่วโมงนะคะ แล้วพักค้างแรมในป่าหนึ่งคืน ต้องเตรียมร่างกายและเสบียงอาหารให้พร้อมนะคะ และสิ่งที่จำเป็นและขาดไม่ได้ก็คือต้องมีไกด์นำทางนะคะ เดี๋ยวหลงทางค่ะ ดูบรรยากาศเรื่อยๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูความหวาดเสียวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำตกตาดฟานอยู่ห่างจากเมืองปากเซประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ และเมืองปากเซก็ห่างจากด่านช่องเม็ก บริเวณตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ จึงสามารถมาเที่ยวได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ จากเมืองไทยใครเป็นขาลุยเที่ยวธรรมชาติก็อย่าพลาดมาเที่ยวที่นี่นะคะ มีทั้งความหวาดเสียว ความน่ากลัว ความสวยงาม ธรรมชาติ
มาเที่ยวทั้งวันแหละวันนี้ <laughs> ไม่รู้ถึงถามว่าไปไหนกัน อันนี้แถว
จะได้ไปไปด้วยเพราะว่านี่ก็ไม่ไม่รู้
จ้ะหนูก็ว่าจะไปเนี่ยไปหาที่เที่ยวใกล้ๆแถวนี้มันจะ
เออ
ได้ที่หลายๆที่
เผื่อว่าจะเข้าไปในเมืองเนาะ
จ้ะใช่ค่ะใช่
นี่ก็ถ้าเข้าเมืองก็หลงเหมือนกันนี่ยังไม่รู้จะไปยังไง
เออ ใช่
นี่ก็มาจาก
มาจากไหนคะ
โคราชแล้วไปเที่ยวเวียงจันทร์แล้วก็มาท่าแขกแล้วก็มาเนี่ย
โอ้ถ้าแขกหนูไปมาแล้วหนูก็มาลาวใต้ต่อนี่แหละ <laughs>
นี่ก็โอ้นั่งรถหายผิวหายอยากเลย
เหนื่อย นู่นๆเขากลับทางนู้นนู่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 นแต่ซูมภาพไม่เห็นภาพมันแตก
เออ ไอแบบนี้ผมก็มีผมขี้เกียจใช้อยู่ในกระเป๋าใช่เหรอ
one two three ใช่ค่ะใช่ใช่เอาไปแล้ว
อืม
one two three
แปดแปด
ไป <laughs>
อ้าวโอ้
อ้าว one two three ไป
เราไม่ไม่กล้าเลย
หนึ่งสองสาม
อ้าว
หนึ่งสองสามไป
ไปแล้วเราจะพาไปชมน้ำตกยังไม่ได้กินข้าว
น้ำตกสวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำตกสองสาย ไหลลงจากด้านบนสู่ด้านล่างนะคะ ลงไปลึกมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติมากๆเลย ท่ามกลางหุบเขาที่วิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจจะมาเที่ยวประเทศลาวห้ามพลาดนะคะ มาที่นี่ค่ะ มีซิปไลน์ด้วยนะคะ น้ำตกตาดฟานค่ะ
สวยงามมากเลยมา โอ้ยนี่มัน แดดส่อง แดดมันส่อง อ้าวโอ้ย ใจกล้าเนาะ <laughs> เราแม่ไม่กล้าเลยโอเค อ้าว ไป ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกนะคะ ไปดูที่เขาขายของฝากกันนะคะ อยู่ด้านนอกค่ะไปกันเลยค่ะ
เป็นรีสอร์ท
ทางนี้จะเป็นทางออกจากน้ำตกนะคะ
นี่มีอะไร ไป
ทางนี้จะเป็นทางลงไปดูน้ำตกนะคะ แล้วก็จะมี
บอกนะมีสองสองห้อง
แถวนี้จะเป็นรีสอร์ทเป็นหลังๆนะคะ ตรงนู้นจะเป็นที่ทางลงไปหรือตรงที่เขาโหนสลิงกลับมานะคะ
โอ้หมองโหนสลิง ไปบ่ได้
อ๋อที่เขาโหนสลิงขึ้นมาบ่
เออนั่นแหละที่เขา
ที่เขากลับมา รีสอร์ทล่าง
โอ้ยแต่นอนนี่มันก็เสียวอยู่แล้ว
เขาบอกว่าที่ใกล้ๆแถวนี้มีที่เที่ยวอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูของฝากก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อจ้ะ
ก็เลยได้ยินเสียงอยู่ครับ ห้องน้ำ จุดชมวิว ห้านขายเสื้อผ้า
จะเป็น
แพเบียงนี่ผ้าฝากแพเบียง
ของฝากนะคะ เป็น
ผ้าแพเบียง
ผ้าไหมลาว
เขาเจ้าฝากถามผ้าแพเบียง
ผ้าซิ่นหรือผ้าสไบนะคะ ของสปป.ลาวนี่แหละค่ะ
ใช่ครับผ้าผ้าผ้าเบียงไม่ไม่เป็นจักบาทนี่
เป็นของฝาก สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ผืนละร้อย ผืนละร้อยบาท
คือละหนึ่งร้อยบาท เอาบนเนาะ
ลองถาม
อืม คือละร้อยพะนะว่าแม่นเราสิเอาอยู่ติ รู้ว่าสิเอาไล่ใดเท่านั้น
ลายไหนสวยที่สุดนิยมที่สุด
คนขายเขา
<laughs> ลาย ลายใดที่เพิ่นนิยม
อืมถือไว้
สิ้น สิ้นเพิ่นแบบใด ลายใด
บ่รู้แหมเพิ่นเพิ่นบอกถามเพิ่นสิเอา
เออ เพิ่น
เดี๋ยวเด้อ
ที่ถามเขาเลยที่ว่าไอ้นั้นไปไกลไหมลองถาม
เดี๋ยวถาม
อืม
เขาดู
เออเมืองโบราณ
บ่ออกจากนี้ไปไสวะสิไปเที่ยวไสอีก
บ่
เมืองโบราณ
เออแม่นแบบแบบว่าเพิ่นบอกว่าของโบราณใกล้ๆเนี่ย
อืม บ่ออกจากนี้เฮาสิไปไสใกล้ที่สุด
ตาดเยือง
เออนั่นล่ะส่ำนั้นล่ะ
เออ
เมืองโบราณจะเฝ้าไป
โดย
เออ
ไปตาดเงียงก่อน
คนจะ <laughs>
ไป น้ำตกฝั่งนี้ก่อน
เออไปน้ำตกตาดเนืองมัน
ตาดเยืองนี่แหละ จากเยืองออกออกถนนใหญ่เลยไปไส
มันข้างในมันมีอิหยังในหั้น
มีน้ำตก
อัน
ก็เขาก็มีร้านขายเครื่องฝากคือกัน
อ๋อขายแบบนี้
แล้วที่ว่าจะไปเที่ยว
อืม
อะไรของโบราณนะเขาว่าไปจากนี้ไม่ไปอะไร
บ่ไกลบ่
อืมเพิ่นบอกว่าอยู่ใกล้ๆก็บ่รู้คือกัน
เมืองโบราณอะไรดีนะ
เมืองโบราณอยู่ไสเมืองโบราณ
ของสมัยโบราณน่ะนะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์บ่
อ๋อ
เดี๋ยวเรากำลังโทรอยู่
แต่ว่าเครื่องผลิตภัณฑ์แบบ
เขาสิรับสายบ่
เขาว่าไป
จะเอาผืนไหน
ไอ เมืองโบราณ
ชอบลายไหน ให้เราเลือกสีนี้ก็สวยดิ
โอ้เสร็จว่ามีแต่คน
เออนี่สวยนะ เอาถือสิ
น้ำตกตาดเยืองนี่จากนี่ไปไกลจักประมาณจักหลัก
สอง สองกิโล
ออกไปคือเขาเลี้ยวขวา
เออ
โดย
วิ่งข้ามไปฝั่งนู้นเลยป่ะ
แม่น ขี่ขึ้นแล้วก็ประมาณสองกิโล
เออ เออ
เออแม่เขาต้องเลี้ยวขวาแล้วก็
วิ่งข้ามไม่วิ่งข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลย
เลี้ยวขวาคือกัน
บอดิ
เลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาดิ
เดี๋ยวขวา
เออ
โดย
เลี้ยวขวาไปแล้วมันอยู่อยู่ซ้ายมือเขา
อยู่ขวามือ
เราอยู่ขวามือคือเขาฟังนี่
อ่ะ
แม่น คือกลับกัน
มัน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 ไม่ได้ตีรถกลับเด้
เออนั่นน่ะ เออ
แม่น บ่ได้ตีรถกลับ มีแต่
มันก็ต้องไปทางนี้สองกิโลเขาเลี้ยวเข้าไปเขา
ตีรถขึ้น
แล้วแบบนี้จักบาทแบบจัง
ผ้าถุงตัวหยิบแล้วสามร้อยห้าสิบ ตัวบ่ทันหยิบนี่สองร้อย
อ๋อ อันนี้โสมสด
แม่
โสมสดอันนี้อีหยังเนี่ย
เป็นไหมอ้อยไฟไหมไก่
อ๋อและและนี่นะ
อันนี้เป็นมะละหวาน
เปลือกไม้
มาลาหวานอืม
เบียร์ แม่น มดแมวนี่
เอานั่นน่ะอันดำๆน่ะมันคืออีหยังน่ะ
จือ
หาซื้อ ห้อยๆอยู่แม่นหยังนะ
สินฟ้านเนื้อฟ้าน
เนื้อฟาน
แม่นอันนี้แหนมแหนมฟาน
อืม มันเอาไปมันก็บ่มีเนาะหม้องทอดนี่เด้
ปิ้งให้ได้
เด้
ปิ้งให้ได้
อันนี้ของสด ของสดอันนี้อิหยัง
ตรงนี้จะเป็นของฝากนะคะ เราตะกี้ได้ของฝากแล้วนะคะ ซื้อ ผ้าสบายสองผืนแล้วก็ ของฝากเรียบร้อยแล้วเราจะเดินทางกันต่อนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นติดตามตอนต่อไปนะคะ